เหมือนมีคนแจ้งเข้าไปว่า,าทางมีคนแจ้งเข้าไปว่านอนตรงนี้นะฮะไม่รู้ไม่ทราบว่าใครแจ้งไปนะคร <c oughs> ับอเนี้ก็ผมเห็นผมแล้วก็เบรคอันนี้เอาเมาชื่อว่าพาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อกี้จากที่สอบถาม คุณตำรวจนะคะเขาแจ้งว่ามีคนแจ้งความไปไม่ให้รอนอนหน้าศาลนะคะเรื่องคอม่าะไรไม่ให้เรานอนหน้าศาลในไม่ถึงเราทุกคนอืมีคนแจ้งความว่าไม่ให้เรานอนหน้าศาล

เีลาเราแก้แล้วพอเราแก้สิบใบทีโอ้โหการเลอทุกขั้นเป็นคนที่ไม่ใช่คนไทยด้วยกันเลเป็นคนต่างินไม่ใช่คนไทยด้วยกันทั้งนี้อะไรอย่างนี้เป็นไม่ มันเป็นชั้นน่ะความหมายก็คือมันเป็นชั้นเป็นชนชั้นยิ่งศาสนาพุทธนะเขาเรื่องเขาเรื่องทุกอย่างการจะมาโผลมาพูดกันแต่ถ้าเราออกมาอย่างนี้ปั๊บมันจะมีอย่างนี้เลยเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นก็เขาถือว่าเขาชั้นใหญ่กว่าเออเขาเขาคิดของเขาอ,อ,อย่างนั้นแต่ถ้าเป็นศาสนานี่ศาสนาเขาไม่คิดอย่างนั้นนะจะเป็นชั้นไหนก็ตายเหมือนกันนะความหมาย ชีวิตนี้มีความตายตามไล่ต้อนอย่างนี้จะวิ่งก่อนอย่างไรไม่ฟังเสียงค่ะป้าเป้าป้าเอ็มวีพีเราก็ขึ้นรถตำรวจไปแล้วนะคะเมื่อความตายตาอันนี้คือจะพาป้าเขาไปไหนล่ะคะต้องมีที่คู่ค้าได้สั้งตำรที่ดีพิธีแล้วที่เราอ๋อก็คือป้าเป้าจะไปจะไปจะขับปรับให้อย่างงี้เหรอคะหรือว่าอ๋อ ก็คือเป็นเป็นคดีอะไรอะคะคอลลับบอคพสหาคอลลับบอคพสหาข,ขับคันเท้าอะไรคนนี้ขนาดว่าเราก็ต้องต้องขนาดว่ามาสามคันเลยเหรอฮะตัวตำรวจมาันมาเยอะเลยนะฮะ <c oughs> สามคันมากันเยอะเลยนะฮเพราะเราความสะอาดเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจนะแต่ว่าโอ้โหสามคันนี่ผมว่ามันไม่ใช่ปกติน้อ้โหสามคัน เราทำอะไรอยู่ก็รู้ๆกันอยู่แตกต่างคนแตกต่างนะที่ขายมากโอเควางสายแล้วนะมีอะไรจะพูดก็เป้าเป้าไปสอนอพราะผนโยทินนะคะเพื่อเสียค่าปรับสำหรับกรณีการนอนบนทางเท้านะคะคุณพี่ตำรวจเขาแจ้งว่าเป็นโทษของพรบความสะอาดพรบแล้วก็กีดขวางทางจราจรอะไรแบบนี้ค่ะ เขาหาเดิมอีกแล้วอ่ะแต่ว่ามันอยู่บนทางเท้ามันน่าจะเป็นงานของเทศกิจนะคะไม่น่าจะใช่งานของตำรวจค่ะถ่ายรูปรายง,งานด้วยเก่งจังครับขบวนงานได้แล้วครับผมสุดยอดครับสุดยอด ค่ะตอนนี้สถานการณ์ตรงนี้ก็เป็นปกติแล้วนะคะมีคนตามป้าเป้าไปอยู่นะคะไปที่สอนอพหลดโยธินนะคะค่ะเดี๋ยวเราต้องปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะตรงนี้สถานการณ์เป็นปกติแล้วะคะ่ะ ค่ะคุณลุงท่านนี้เป็นห่วงนะคะไม่บอกยังว่าพาเปสอนอนไอย่างรับ